ผมบันทึกไว้ครับ นี่ก็มา
เอากาแฟดำ
ไหว้
กาแฟดำ
อาจารย์นะครับอาจารย์ทวี รัชนีกรศิลปินแห่งชาตินะครับ
อเมริกาโน่เย็นใช่ไหมคะ
ซึ่งเป็นอาจารย์ผม
ร้อน
เมื่อเริ่มแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ร้อนนะคะ แล้วก็
นะครับผมเรียนโคราชแต่ผมมีโอกาสได้เรียนแค่
แล้วก็น้ำเสาวรส
เทอมเดียวก็ถูกเรียกตัวกลับเหมือนกัน <laughs> วันนี้อาจารย์สุขภาพดีครับอาจารย์
สักครู่นะคะ
ก็เพราะได้
<laughs> โอ้ไปเดินดูหอศิลป์
ค่ะเอาเป็นเสาวรส
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ปั่น
เยอะแยะไปหมดเลยครับเยอะแยะมากเลย
เอาได้ บางเก้าสิบกว่าเก้าสิบสองเป็น
โอ้โห โอ้โหปีนี้เก้าเก้าสิบ
ย่างเก้าสิบสอง
ครับอาจารย์อาลีเก้าสี่ก็จะเป็นเก้าสิบห้าอาจารย์อาลี
แกอายุมากกว่าเรา
ครับ
อาจารย์อะไรเก้าสิบห้านะ
อาจารย์อาจารย์ลีปีนี้ต้องเก้าสิบห้า
อืมอืม โน่น
ก็มีท่านมันได้อาจารย์ชลูดเนี่ย
มีไม่มีใครสู้นั่นได้ที่รู้ตายไปแล้ว
เออผม
ไม่สู้นั่นไม่ได้สู้อาจารย์ไอ้สู้ศิษย์บบุตรอาจารย์เพราะช่างตอนเราไปเรียนแกก็สอน
อ๋อ ครับ
ศิษย์บบุตรอ่ะ
อาจารย์จิตบทแค่เดียวก็ช่าง
อืม เก้าสิบเก้าเลยไม่กี่วันจะร้อยโอ้โห
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
เออ อีกไม่กี่วันจะร้อย
ครับครับครับดี เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ เอฟ ซี หันมาหน่อย <laughs> มากับ เอฟ ซี แล้วก็วันนี้ดีใจครับ
อืม
จับ map มาเลยครับจับ map เมื่อวานก็ไปพิมาย
อืม
ไปร่วมแสดงกับ วันที่ละยี่สิบสองไปเปิดที่เซ็นทรัลเขางานมาชิ้นหนึ่งครับงานมาชิ้นหนึ่งครับ
อืม อืม
ครับวันนี้เห็นอาจารย์สุขภาพแข็งแรงเมื่อกี้ไปดูหอศิลป์อาจารย์เอาศิลป์ที่จะอัปเดตไปเนาะ
อืม
ไอ้ตรงนั้นน่ะ
ใช่ก็
โอ้ยงานเยอะมากครับ
อืม
เชิญชวนนะครับลูกศิษย์ลูกหาและก็ท่านผู้ชมศิลป์ครับ
เป็นพันชิ้นอ่ะ รวมแล้วเป็นหลายพัน
โอ้
มี
ยากครับสุดยอดมากครับ
หลายพันแต่แต่แต่ไม่ต้องกลัวปิกัสโซมัน
นะครับครับ
แสนสามหมื่นชิ้น
ครับ คือคือ
<laughs> มันทำได้ยังไงรู้
ผมผมคิดว่า
ทุกวันวันละสองสามชิ้น
ปิกัสโซเนี่ยผมคิดว่า รวมหมดเลยตามที่เรา study นะคือรวม
อืมรวมทั้งตั้งแต่ดิ้งตั้งแต่เด็กตั้งแต่สเก็ตด้วย
ตั้งแต่เอ อ รวมตั้งแต่เออเออคิดมา
เด็กๆของเราทิ้งหมดเลยตั้งแต่จบศิลปากรแล้วทิ้งหมด
อ๋อครับ ผมบอกผมก็ถือตอนตอน study เนาะผม study สามคน อ่าดาวินชี แล้วก็ปิกัสโซอ่าดาวินชีแล้วก็
ไปก็
ฟานก๊อกแล้วก็ปิกัสโซสามคนผมถือว่า สามสามคนนี้แต่แต่ผมคิดว่าผมผมสุดที่สุดคือปิกัสโซ
อืม
ผมคิดว่ารวมแล้วก็คลี่คลายงานแล้วก็มีการสังเคราะห์เนี่ยผมคนบอกว่าเออ ครับอาจารย์ครับ แต่ก็น่าสงสารเอ่อ
แล้วนี่เกษียณแล้ว
ฟานก๊อกครับก็เสียแล้วผม
จะเขียนรูปใช่ไหม
เอ่อ
ทำจะทำงาน
ทำทำครับทำงานศิลปะแล้วผมก็จะเล่นกีตาร์ไปด้วย
เออ
แบบ happy
เออ ใช่ใช่ใช่
happening song ปัจจุบันตอนที่ว่า ถ้าเกิดมาอ่ามาหอศิลป์อาจารย์เนี่ยพอถ่ายรูปอาจารย์ไปผมก็จะใส่เสียงไว้ว่าวันนี้มาพบอาจารย์แล้วก็ไหลไปแล้วก็ทำศิลปะ
อืม อืมอืมใช่ เออใช่
ผมก็ทำทำอยู่ในนี้ฮะทำนี้เลย
เออ เออ
มือเปิ้นสีก็ทำโดยการ
เออ
ใช้นิ้วมั่งใช้อะไรต่างๆแอปพลิเคชันอะไรต่างๆมันก็จะมีสีเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอาจารย์
อืม อืม อยากทำอะไรก็ทำ
ครับวันนั้นอาจารย์พูดถึงเรื่องเทคโนโลยีแล้วโอ้โหอาจารย์เปิดมากเลยแต่แต่มีศิลปินบางท่านเขาไม่เลยนะเทคโนโลยีใหม่ๆเขาไม่เขาไม่เอาเขาจะแต่อาจารย์อุ้ย
อืม อืม อืม
บอกโอ้โหอาจารย์เราพูด โอ้โหผมบอกใช่เลย ผมเรียนวิชา ทัศนียภาพเนาะกับอาจารย์วันนั้นที่อาจารย์สอน ผมพอดีผมโจทย์จ้างบางคนก็เขียนอาจารย์เฮ้ย <laughs> มันได้บอกทัศนียภาพได้ผมเสียดายฮะเสียดายไอ้เจ้านั้น
สุนทรียภาพสุนทรียภาพ
เออสุนทรียภาพครับนะครับ ไอ้เจ้าสารชาติก็เสีย
อืม
แดงนะฮะแดงจันทมาธรครับ
ไม่แดงแดงสงสารมันนะดีดี
อ่าสงสารอันนั้นแหละก็เล่นดนตรีอยู่วงอินโดจีนครับอาจารย์ก็
อืม
เสียก็น้องชายพี่พี่หงาเออแล้วอาจารย์อาจารย์สุมิตรอาจารย์สุภาพอาจารย์อะไรฮะ
อืม อาจารย์สุภาพไปบวชบวชไม่สึกแล้ว
สุรพงษ์ อู้
อาจารย์สุรพงศ์ก็บ้าบ้าบอกันไปแล้ว
สุรพงษ์นี่เล่นกล้อง
เออแล้วบ้าบ้าไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไม่คบไม่คบใครเลยไม่พูดกับใครไม่หาใครเลย
พวกพวกกล้องมันจะพอช่าง โอ้
จะชัดอินไง
แล้วอาจารย์สุมิตร
สมิธนั่นตายไปแล้ว
ที่ใส่
เออสมิธ
มีมีสมิธแต่คนที่ใส่แว่นหนาๆที่จับพ่อช่างอะฮะ
เออ สมิธนี่จะมานี่ตลอด
อ๋อแล้วแฟนแฟนแฟนแกมีอาจารย์ผู้หญิงคนหนึ่ง
ทีนี้แกตาย แฟนแฟนแกมีมีลูกแกมีลูกมีลูกคนหนึ่งแล้วก็มีแฟนแฟนแก
อ๋อ
แฟนแกยังอยู่
อ๋อ
มีลูกคน
สุมิตรที่ใส่แว่นหนาๆแล้วก็อาจารย์มีอาจารย์อาจารย์ที่ปั้นอ่ะอาจารย์สวิทย์เหรอครับ
อ่าใช่ สมิธนั่นน่ะ
สุวิทย์
สวิตอีกคนสวิตนี่ยังอยู่
อ๋ออาจารย์สุมิตรนี่เสียแล้ว
สมิธเสีย
สมิธ
สมิธที่พ่อช่างเสีย
อ๋อ
อาจารย์นั่นศิลปกรอาจารย์นี่ยังมาอยู่อาจารย์
อ๋ออาจารย์สุภาพ
อาจารย์สุวิทย์สุภาพไปบวชเหมือนกันที่นี่เขาไปทางธรรมะ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ทวัฒน์ โอ้ครับนี่คือ
ไปบวชกันหมด
เราเรื่องราวอาจารย์เล่าเรื่องราวโอ้ศิลปินศิลปะนี่ก็คลี่คลายไปใหญ่บางทีดู
แต่สุรพงษ์นั่นเขาเขาอยู่ตรงเนี้ย เขาปิดไม่ไม่คบใครไม่
อ๋อ